รัฐมนตรีอิรักอ้างว่าชาวสุเมเรียนเดินทางไปยังดาวพลูโต รัฐมนตรีอิรักอ้างว่าชาวสุเมเรียนเดินทางไปยังดาวพลูโต ตามที่คาเซมฟินจันกล่าว ชาวสุเมเรียนสร้างสนามบินเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อนและเป็นมนุษย์คนแรกที่เดินทางสู่อวกาศคาเซมฟินจัน รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของอิรักกล่าวว่าชาวสุเมเรียนซึ่งเป็นสมาชิกของอารยธรรมโบราณที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเมื่อกว่า เจ็ดพัน ปีก่อนได้เดินทางไปยังดาวพลูโตด้วยยานอวกาศตามคำกล่าวของฟินจัน อารยธรรมโบราณได้สร้างสนามบินแห่งแรกของโลกเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลในระหว่างการแถลงข่าวที่จังหวัดดีกาทางตอนใต้ของประเทศ รัฐมนตรียังกล่าวอีกว่าชาวสุเมเรียนเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เดินทางสู่อวกาศและอื่นๆ พวกเขาจะค้นพบดาวพลูโตตามรายงานของหนังสือพิมพ์เดอะนิวอาหรับฟินจัน โดยใช้การศึกษาของศาสตราจารย์ชาวรัสเซียที่เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์อารยธรรมสุเมเรียน เพื่อพิสูจน์ข้ออ้างของเขานักวิชาการซามูเอล เครเมอร์ได้ตรวจสอบตำนานของการสร้างอารยธรรมและเขียนเกี่ยวกับความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับระบบสุริยะเชื่อกันว่าชาวสุเมเรียนได้ตั้งรกรากอยู่ในเมโสโปเตเมียตอนใต้ของอิรักในปัจจุบันระหว่าง ห้าพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลและ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลซึ่งพวกเขาได้พัฒนาทักษะในด้านการเกษตรการค้าและงานฝีมือและได้พบซากปรักหักพังหลายแห่งของเมืองสุเมเรียนโบราณในภูมิภาคดีกา รวมถึงวัดซิกุรัตแห่งยูซึ่งขุดค้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และได้รับการบูรณะบางส่วนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สนามบินแห่งแรกที่ก่อตั้งขึ้นบนดาวเคราะห์โลกอยู่ในสถานที่นี้ ไฟเนียนกล่าวเกี่ยวกับวัดดังกล่าว โปรดใช้วิจารณญาณในความคิดของท่านเมื่อฟังข้อมูลนี้